เรามาดูน้ำหนักวันที่ 130 กันนะครับ น้ำหนักวันนี้นะครับอยู่ที่ 97.4 นะครับ โอเคครับ นะครับ วันนี้ก็ตื่นมาก็ซักผ้าแล้วก็ ไป ถางวัชพืชเล็กน้อยนะครับ ก็ได้ออกกำลังกาย นะครับ เมื่อวานก็ ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่หลังเที่ยงเนาะ นะครับ ต้องบอกว่าน้ำหนักลงมาแล้วนะครับ ลงมาแล้วนะครับ ไม่เก็บเป็นไขมันแน่นอน นะครับ ในช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ ร่างกายไม่ทันได้เก็บเป็นไขมัน เราเบิร์นออกก่อน นะครับ ช่วงนี้ก็น้ำหนักเหลือ 97 ละนะครับ ลงมาเท่ามาตรฐานที่ผมลดได้ตอนนั้นแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ต่อแล้วเดี๋ยวผมจะมีคลิปบอกรายละเอียดกันตรงนี้นะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ไปเป็นไขมัน นะครับ โอเคครับ มาแล้วครับ เดี๋ยววันนี้จะออกไปทานข้าวข้างนอกนะครับ กับครอบครัวเป็นวันครอบครัวนะครับ วันอาทิตย์เนาะ ไปครับ นั่งได้กลางวันก็นั่งได้
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่คนละร้านกัน เดี๋ยวดูถึงมีอะไรดูก่อนมีเยอะแยะเลยลูก แค่นี้
นี่ครับเหมือนเช่นเคยนะครับนี่ สับปะรดของชอบนะครับ ตอนกลับก็ซื้อแวะซื้อมาเนาะอยากกินสับปะรดนะครับ โอเค นะครับวันนี้มีสับปะรดนะครับ
ครับวันนี้ก็ออกมาปั่นจักรยานอีกเช่นเคย นะครับวันนี้ออกมาดึกนิดนึงออกมาทุ่มนึงเนาะ ตอนนี้ 2 ทุ่มกว่าแล้วนะครับปั่นเกือบชั่วโมงแล้ว นะครับก็ อีกสักพักนะครับเดี๋ยวก็ จะกลับละนะครับปั่นให้ได้ครบ1ชั่วโมงนะครับก็คือ60นาทีนั่นเอง นะครับวันนี้ยังไม่ได้เวทเลยพอดีว่าจัดบ้านจัดช่องเนาะนะครับเก็บเสื้อผ้านะครับวันนี้ก็ได้ออกกำลังกายอื่นไปบ้างแล้ว นะครับแต่ว่า ไม่ลืมนะครับว่าเดี๋ยวกลับไปจะไปเวทนะครับ เราจะไม่ทิ้งตรงนี้แน่นอน นะครับ โอเคนะครับตอนนี้ปั่นอยู่ประมาณ กี่นาทีละ54 55นะครับ พอดีนาฬิกามันร่วงบ่อยเนาะมันไม่ค่อยขึ้นหน้าจอมา อ่ะโอเคครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับ อ่ะครับก็ตอนนี้ปั่นครบ1ชั่วโมงแล้วนะครับมีการวิ่ง วิ่งด้วยนะครับเพื่อ เพิ่มอัตราการเต้นนะครับหัวใจ5นาทีนะครับแล้วก็มาปั่นต่อ55นาที นะครับตอนนี้ก็ พักนะครับพักกินน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลับบ้านเลย นะครับวันนี้ทานค่อนข้างเยอะนะครับก็เป็นมีของทอดด้วยนะครับแล้วก็มียำหมูยอนะครับแล้วก็ คาโบนาร่านะครับสปาเกตตี้คาโบนาร่าแล้วก็ ข้าวนะครับข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นนะครับโอ้โหอร่อยอร่อย นะครับกินหลายอย่างเหมือนกันแล้วก็มีโอ้สำคัญเลย นะครับสั่งมาผิดนะครับก็เป็นน้ำมะพร้าวนมสดปั่นนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเรา relax ประกันวันนี้อีกแล้วนะครับใช้คำนี้ตลอดถือว่าเรา relax นะครับแต่แล้วว่าเรารู้นะครับเราควรทานแค่ไหนก็ไม่มีการทาน snack แล้วก็มีทานถั่วนิดนึงแล้วก็สับปะรดนะครับวันนี้กินค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าไม่เยอะเท่าวันที่กินเลี้ยงเนาะก็ถือว่ายังโอเค นะครับโอเคนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะปั่นจักรยานกลับบ้านเลยนะครับตอนนี้เวลา สองทุ่ม 11ละนะครับเดี๋ยวกลับบ้านเลยก็มาเกือบ3 ทุ่ม นะครับกลับใช้เวลาประมาณ20นาทีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมปั่นกลับบ้านก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ ไปเราทานแล้วไม่รอแล้วครับเดี๋ยวเราจะออกเดินทางได้ เตรียมพร้อมนะครับ โอเค นะครับผมกลับบ้านก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาจากปั่นจักรยานแล้วนะครับวันนี้ก็กะว่าจะเอาสควอตอย่างเดียวนะครับก็คือลุกนั่งอย่างเดียวเนาะ5เซตนะครับเวทคงไม่ได้ยกนะครับเพราะว่า ยุงเยอะมากนะครับตอนคืนนะครับออกตอนเย็นไม่ทันนะครับเดี๋ยวก็เอาแค่สควอตอย่างเดียวแล้วกันนะครับโอเคไปเลยครับ